งูเจ้าที่เขายังออกโทรทัศน์อยู่
ฟักอีกแล้วนะครับ ไข่เป็ดของต้นกล้าฟาร์มนะครับผม
เอาห่วย
โอ้เดี๋ยววางให้ดูก่อน นะครับ เนี่ยครับ ตู้ฟักไข่ที่ไม่จำเป็นต้องกลับไข่นะครับ
เศร้าไปบัดนี้
ก็ฟักแล้วนะครับ <coughs> อืม
งูตายบ่มัน
ดูนี่เนี่ยอ๋อหลุดหลุดออกมาแล้วพอดี ฟึบเออ โอ้หลุด นี่หลุดมาเลยตะกี้นี่ครับ ดูนะครับ เปลือกไข่ <coughs> ก็จะแห้งกรอบประมาณนี้นะครับ มันเจาะออกมาง่าย นี่แบบไม่ต้องกลับเลยนะครับ อืม เนี่ยพอดีมีอีกฟองหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู นะครับ ก็กำลังเจาะ เนี่ยถ้าเกิดเราจะช่วยแบบนี้ก็สามารถช่วยได้เลยนะครับ เนี่ย มือเดียว เนี่ยช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ทำด้วยระบบแบบนี้ เนี่ย แกะได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าไม่มีเลือดสาดนะครับ ไม่มีเลือดนะครับ ปกติแกะไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าความชื้นหรือเอ่อการ ทำตู้ไม่ถูกนะครับ มันก็จะมีมีหลายวิธีนะครับ แต่อันนี้สรุปคือของต้นกล้าฟาร์มเนี่ยคือแกะช่วยได้ไหม เนี่ยทำคลอดช่วยได้เลยนะครับ
พ่อจะแกะมัน
นะครับ
อ้าวพ่อจะแกะมันทำไมล่ะ
อืมแกะช่วยมันสิลูก เงียบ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  นะครับ อืมได้ไหมครับ นะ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  แล้วก็หล่นลงมาละ ดูนะครับ เขย่าได้เลย อ่ะออกสิเนาะ ได้เลยชุบ เรียบร้อยเห็นไหมครับ
เจาะยัง
เนี่ยถ้าเกิดว่าตู้ฟักไข่เราเป็นเป็นตู้ที่ดีนะครับเป็นตู้ที่ดีเปอร์เซ็นต์การฟักมันก็ดีแล้วก็การเกิดเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอันนี้ชัดเจน แกะเปลือกไข่ช่วยนะครับฟักออกมาไหมครับ จากอันนี้คือกำหนดวันที่ยี่สิบหกไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีเขาอาจจะเก็บก่อนแล้วส่งมาให้อันนี้ ซื้อพันธุ์ไข่นะครับไข่เชื้อจากเพื่อนมานะครับ ก็มาได้วันที่ยี่สิบหกก็เลยเขียนวันที่ยี่สิบหกนะครับแต่จริงๆมันเริ่มฟักตั้งแต่วันที่ สิบเก้าแล้ว นะครับทยอยกันออก นี่ครับ ใบอื่นๆก็เริ่มเริ่มเจาะกันแล้วนะครับ ก็จะมีเริ่มเจาะกัน ครับเริ่มเป็นค้ำๆดำๆเริ่มเจาะเจาะแล้วนะครับ นี่ครับ การใช้ตู้ฟักไข่นะครับที่สำคัญอยู่ที่ความรู้นะครับความรู้ของคนที่ทำตู้นะครับ นะครับเปอร์เซ็นต์การฟักมันก็ดีเนี่ยก็คือเราเราไม่จำเป็นต้องมากลับไข่แค่เราวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ฟักแล้วนะครับผมมันช่วยลดช่วยลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของค่ามอเตอร์ นะครับค่ามอเตอร์ค่าเทคนิคอะไรต่างๆไปได้นะครับผมอันนี้คือเราใช้ความรู้เป็นหลัก นะครับ อันนี้ตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มถ้าเกิดสนใจนะครับสนใจอยากได้ตู้ฟักไข่ที่เปอร์เซ็นต์การฟักดีแล้วก็เทคนิคอันนี้นะครับอ่า มันก็เป็นของทุกตู้แหละมันก็ทำเหมือนกันหมดนะครับเปอร์เซ็นต์การฟักก็จะสูงปัญหาไก่ตายโคมตาบอดขาเป๋ไข่แดงไม่ยุบมันก็จะไม่มีอย่างเมื่อกี้เนี่ยก็คือเราก็ถ่ายให้ดูเลยว่า เนี่ยออกจากไข่เลยพั่วเลยสองสองฟองอ่ะติดต่อกันนะครับ สองฟองติดต่อกันก็ ดีไม่มีปัญหาอันนึงเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีใยไม่มีเลือดไม่มีเลือดอะไรเลย นะครับผม ก็อีกฟองเหลือพวกเนี้ยอีกฟองหนึ่งเนี่ย นะครับพวกเนี้ยนะครับ ก็อยากให้ได้ใช้กันนะครับช่วงนี้เอ่อ ช่วงนี้ใกล้ก็คือเอ่อ วันครบรอบนะครับวันครบรอบคล้ายวันประสูติของรอสิบนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นให้นะครับ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทจนถึงครบนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาด้วย เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ตู้นี้นะครับฝาจะไม่มีอะไรเลยนะครับระบบนี้ นะครับฝาจะไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผม ตู้นี้ออกแบบมา ก็ความรู้ ทั้งหมดนะครับนะครับไม่ใช่ว่าก็คือเราทำตามๆกันมาไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตู้นี้ไม่ใช่ทำตามๆกันมา ก็มันจะเป็นเรื่องของ วิธีแล้วก็จังหวะต่างๆในการที่เราทำทำให้มัน ให้เป็น ได้จริงๆฟักได้จริงๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ